สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็โอ้ลืม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะลาวพัฒนานะครับเนาะลืมไป <laughs> ลาวพัฒนาของวันที่ 8 สิงหาคม 2568 นะครับเนาะลาวพัฒนาก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับเด้อ เลขจากประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเด้อเดี๋ยวขอเลือกวิดีโอก่อน ประเทศลาวนะครับเด้อ มาพบกับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ทุกผู้ทุกคนทุกๆวัน ทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวัน จันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะ เมื่อนี้ก็เป็นวันศุกร์อะ วันศุกร์นะครับเนาะ ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามฝากกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับ มื้อนี้มีหยังงวดที่แล้วเขาว่า ให้4กับ5สิ โอ้แม่น ให้3กับ4มา3มา4เลยเนาะ มา4 9 9 4เข่าเด้อครับเด้อแสดงความยินดีเด้อ แล้วก็73มา3กับ4มาเบิดทุกตัวเลยไหม แสดงความยินดีนะครับเด้อโชคดีโชคดี ขอให้เขาต่อเนื่องกันทุกงวดทุกงวดคือสิดีเนาะงวดก่อนนั่นผิด ให้9กับ0คูณ0มาอยู่ข้างหน้าคุณ0 0งวดก่อนพุ่นกับผิดอีกให้4กับ5มันมา6ไหม โอ้ย ผิด คูณเป็นว่าผิดสองรอบต่อกันทุนคือสิเบิดแน่ๆเลย ทุนคือสิเบิดแน่นอนมารอบที่นั่นจะค่อยมาบัดนี้ถ้ามันไปเบิดทุนก็คือเบิดบ่ได้ต่อซ้ำแล้ว บัดนี้มันก็มาเข้าอีกงวดวันหนึ่งหันเนาะ3กับ4เมื่อวานเมื่อก่อนเข้าบนเข้าล่างเลย ก็ พูดง่ายๆว่าพอถังออกซิเจนที่เบิดมันก็ได้โง่ขึ้นมาอีกประมาณนี้แหละเปรียบเทียบให้ฟัง ครับเอามื้อนี้มีเลขอหย่างเหมือนที่มาบอกนะครับเด้อ ขอขอบพระคุณสมาชิกหลายๆนะครับเด้อที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย มาเบิ่งกันเด้อบัดนี้มีอย่างแน่ ลาวพัฒนานะครับเด้อวันที่ 8 สิงหาคม 2568 นะครับเอาเข้ามาน้ำกันที่ยังมานี่ เข้ามาทำไมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แมวตัวมันนี่ไหม เข้ามาทำไมลูกเงา ไปเล่นกันข้างนอก เดี๋ยวจะเอาให้กิน ขออภัยด้วยครับเด้อ ขออภัยขออภัยแมวมันของมากวนในห้อง ปาดนี้เด่น 6อ๋อ 6เป็นตัวรองนะครับเด้อ เอา เดี๋ยวมาอยู่อันนี้ 6เน้น7นะครับเด้อ เน้น7นะครับเด้อ เด่น6กับ7จับคู่กันกับ1 2 3 4 5เอา ตัวน้อยแค่6กับ7 1 2 3 4 5นะครับเด้อ บาดนี้เขามาจับคู่กันบาดนี้ 6 1 7 1 6 2 7 2 6 3 7 3 6 4 7 4 6 5 7 5 วันนี้เขามาเลือกวัน ขอเลือกที่1 2 3นะครับเด้อ1 2 3เนี่ย 6 1 7 1 6 2 7 2 6 3 7 3เนี่ยเด่นตรงนี้นะครับเนาะ ครับ ขอครอบหน้าจอไว้จะเข้ากัน เอาไปให้สมาชิก ทั้งหลาย เอาอันนี้เนี่ยโอ้ <laughs> นี่แบบ นี่ครับ จุดเอาเลยบานเนี่ยเลย เป็นตัวใหญ่ดอกเนาะครับ ลาวพัฒนา6กับ7ครับ6กับ7 1 2 3 4 5จุดเอาไปแค่นี้ก็พอครับแล้วไปจับคู่กันเนาะ6 7 1 2 3 4 5จุดง่ายๆนะครับเด้อ ตามนี้นะครับเนาะ โอเคตามนี้ก็แล้วกันนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีด้วยครับเด้อเฮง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  ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับเด้อ ครับขอบพระคุณหลายๆครับโชคดีโชคดีครับ ตามนี้เนาะ ครับ